ทุกคนมีคนคุยอยู่ในมือของแต่ละคนเนี่ยเป็นคนคุยแบบไหนกันบ้างนะคะคนคุยแบบให้สถานะ คนคุยไม่ให้สถานะ เป็นคนคุยแบบคนคุยเฉยๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม เป็นคนคุยที่มีโอกาสที่จะลุ้นในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือแบบลุ้นไปก็เท่านั้น ยิ่งเจอกันก็ยิ่งเหนื่อย ทุกคนอยู่ในทีมไหนกันคะ struggle กันแบบไหนบ้าง หรือทุกคนมีวิธีการจัดการนะคะกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างนะคะ เม้นบอกกันด้วยนะคะในช่องคอมเมนต์เลื่อนไหลหลากหลายไปกับเทยเทสนะคะหลายครั้งที่เราบอกหรือตั้งกติกากับคนที่เราคุยว่าเราอยู่ในสถานะที่เป็นคนคุยนะ แต่เราลืมนึกไปเนาะว่าบางทีอะเรื่องของการเป็นคนคุยมันมีได้หลายแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ความคาดหวังหรือความต้องการของแต่ละการเป็นคนคุยเนี่ยมันมีเลเวลไม่เท่ากันอะไรเงี้ย สถานะคนคุยของคุณเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำค่ะเอาไม่ใช่รายการสถานีโหราศาสตร์นะ จนถึงขั้นบางทีอ่ะเราก็แบบอยากจะไปถามแบบพ่อหมอแม่หมอเนี่ยฮะถามไพ่หรือถามสิ่งอะไรที่เขาแบบพอจะตอบได้ว่าคนคุยของเราเนี่ยณตอนนี้สามารถคาดหวังได้ไหมเขาแบบคุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ก็เข้าใจสถานการณ์ที่ทุกคนเจอนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบตอนแรกเริ่มแบบของการมีคนคุยมันก็ดีเว้ยเพราะคอนเซ็ปต์มันคือเรื่องของแบบการจัดการกับความเหงาถูกมาอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องความเหงาย้อนกลับไปดู EP ที่อยุธยากันได้ที่เป็นร้านราเมงข้อสอบร้านแรกในอยุธยาได้พูดเรื่องนี้กันไปแล้วนะฮะ EP นี้มาขยายความกันต่อกับเรื่องว่าถ้ามีคนคุยแล้วเหมือนจะหายเหงาแล้วแต่ทำไมบางทีมันแบบยิ่งคุยมันยิ่งเหงาอะทุกคนนึกออกปะ ข้อแปลกก็คือว่าพอเราบอกว่าเราเป็นคนคุยปุ๊บเนี่ยมันมาพร้อมกับภาระหน้าที่อะไรบางอย่างซึ่งบางคนก็เคารพกติกาอย่างดีบางคนก็ไม่ได้เคารพกติกาอะไรเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกยากเหมือนกันว่าคนคุยของแต่ละคนเนี่ยมันจะแบบมีฟังก์ชัน ไม่เหมือนกันก็อย่างที่บอกว่าบางทีแค่คุยกันเฉยๆนะให้มันหายเหงาเป็นเพื่อนคุยกันอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะแบบ คุยกันไปว่าถ้ามันมีโอกาสจะพัฒนาเราอาจจะแบบหยิบขึ้นมาพัฒนาคุยกันต่อเป็น partner หรืออะไรอื่นๆที่มันสามารถเป็นไปได้แต่ถ้ามันไม่สามารถที่จะเป็นอะไรกันได้แล้วล่ะ อะไรคือสัญญาณที่เราบอกว่า ควรหยุดแค่ตรงไหนหรือจะเป็นคนคุยต่อไปในสถานะแบบไหน มันจำเป็นต้องคุยไหมวะทุกคน แล้วบางทีมันถึงจุดหนึ่งที่อาจจะต้องแบบเป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญในความสัมพันธ์อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบกำหนดหรือคุยกันนิดนึงหรือเปล่าว่า คุยกันต่อไปเนี้ยคือเราเอาแค่ตรงไหนดีนึกออกปะ ปรึกษาปัญหาชีวิตแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือแบบเป็นในลักษณะว่าคุยกัน ขำๆจอยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องเป็นอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแบบอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาดูใจกันอันนี้ก็ต้องดูกันให้ดีอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมคนคุยทุกคนนะฮะเชื่อว่าจะผ่านสถานะคนคุยไปได้ด้วยดีกันทุกท่านนะฮะส่วนตัวเรานั้นก็ยังคง struggle อยู่นิดนึงเหมือนกันกับสถานะนี้แต่ไม่เป็นไรทุกคนทุกคนล้วนเป็นคนคุยเหมือนกันทุกคนติด #คนคุยกับเทยเทสนะคะ เรื่องของสถานะคนคุย ทีมงานครับทิชชู่หน่อย น้ำมูกไหล <laughs> ไม่ใช่น้ำตา คืออย่างนี้ เราเห็นหลายคนนะแบบ struggle กับคำเนี้ยมากเลยกับคำว่าคนคุย มันมีคนคุยหลายประเภทนะเว้ย